ฤกษ์ของการบวงสรวงทำในเวลา 12:19 น.ค่ะ เริ่มจากพลอากาศเอกจารึกสนิทวงศ์ณอยุธยาประธานในพิธีบวงสรวงจุดเทียนเงินเทียนทองและธูปหางปักที่เครื่องบวงสรวง โดยมีนายฉัตรชัยปิ่นเงินหัวหน้าฝ่ายโหรพราหมณ์อ่านองค์การบวงสรวงพร้อมกับเคลื่อนคณะทำงานเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมถึงเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรไปยังบริเวณหน้าต้นจันหอม ประพรมน้ำเทพมนต์ที่ต้นจันหอมซึ่งในวันนี้ถือเป็นปฐมฤกษ์ พิธีการนั้นทำในป่าดิบแล้งเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีตำบลหาดขามอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเป็นบริเวณที่มีไม้จันทน์ขึ้นหนาแน่นที่สุด ใช้ขวานจามที่ต้นจันหอม3ต้นต้นละ3ครั้ง และโปรยดอกไม้รอบบริเวณต้นจันหอม แสดงถึงการพลีกรรมถวายรุกขเทวดาตามความเชื่อก่อนจะล้มไม้ใหญ่หรือไม้สำคัญโดยมีคณะทำงานนายช่างร่วมพิธีบวงสรวง
เป็นพิธีในการ บวงสรวงเพื่อที่จะตัดต้นจันทน์นะคะโดยผู้แทนพระองค์แล้วก็เป็นการตัดเป็นพิธีปฐมฤกษ์นะคะซึ่งตัดไป3ต้นแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็ทางกรมทรัพยากรนะคะกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะทำการแปรรูปเพื่อที่จะได้ส่งต่อเมื่อแปรรูปเสร็จแล้วก็ส่งต่อมาที่กรมศิลปากรกรมศิลปากรก็จะให้สำนักช่างสิบหมู่ในการทำประดิษฐ์ในเรื่องของพระโกศจันทน์กับพระหีบจันทน์ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ได้ทราบว่าการดำเนินการออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
เรียบร้อยค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีช่าง10หมู่ในการที่เข้ามาร่วมสำรวจแล้วก็คัดเลือก ในจำนวนทั้ง20ต้นใช้จริงๆก็ประมาณสัก12ต้นส่วนใหญ่ก็อยู่ที่เส้นรอบวงประมาณสัก70เซน80เซนไปจนถึง150เซนครับไม้จริงๆเราจะอยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ จะลึกเข้าไปก็ประมาณสัก100เมตรบ้าง200เมตร300เมตรบ้างก็จะอยู่กระจายในพื้นที่ตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่าในพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีช้างอยู่ด้วย
สำหรับงานสำรวจไม้ค่ะดำเนินการมาราว1สัปดาห์ โดยพบว่าเบื้องต้นมีไม้จันทน์ 20 ต้นที่ยืนต้นตายหรือตายพรายตามคุณลักษณะที่ทางกรมศิลปากรต้องการจะนำมาแปรรูป สำหรับการจัดสร้างพระโกศจันทน์พระหีบจันทน์ท่อนฟืนไม้จันทน์และช่อไม้จันทน์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งในจำนวนนี้มี 10 ต้นที่ค่อนข้างสมบูรณ์นำมาแปรรูปได้ หรือมีลำต้นเปลาตรง หรือตรงและเรียวสูง และอีก 8 ต้นใช้ได้บางส่วน ซึ่งจะต้องให้นายช่างจากสำนักช่าง10 หมู่ ประเมินคุณภาพของไม้ที่ได้ เพื่อนำไปใช้ในแต่ละงานตามความเหมาะสม
ไม้จันทน์หอมเนี่ยจะพบหรือหาได้ในเขตประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ที่อำเภอกุยบุรีแห่งนี้ ซึ่งก็ตามธรรมชาติของไม้เลยครับ ไม้นี้จะส่งกลิ่นหอมต่อเมื่อเขายืนต้นตายเอง หรือยืนตายพลาย ซึ่งลักษณะของต้นจันทร์ที่จะนำมาใช้ได้เนี่ยเขาจะเรียกว่ามีลำต้นแบบเปลาตรง ก็คือมีลำต้นที่สูงชะลูดแล้วก็ไม่ได้มีกิ่งก้านสาขาอะไรเยอะ
แผนดำเนินการหลังจากแปรรูปไม้แล้วก็จะส่งมอบให้กับสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรดำเนินการจัดสร้างให้มีความวิจิตรงดงามและสมพระเกียรติสูงสุด โดยไม้จันทน์หอมถือว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์และสูงศักดิ์ถือเป็นไม้มงคลที่มีกลิ่นหอมเป็นไม้เนื้อแข็งลักษณะเนื้อไม้มีสีน้ำตาลอ่อนเสี้ยนตรงเนื้อละเอียดโดยมีข้อกำหนดในการตัดต้นจันทร์ในพื้นที่อุทยานไว้ว่าเมื่อตัด1ต้นจะปลูก10ต้นทดแทนค่ะ